เป็นตุ๊กตา A A I O U
อ๋อ เปลี่ยนเป็น A I O U แล้วเหรอ
ใช่เปลี่ยนเลย อันนี้หาชุดได้นะ
เหรอ
ตอนแรกนึกว่า จะแบบ ดูตาสีเหลือง
อือฮึ
ตาสีเหลือง
อือฮึ
แต่ความจริงไม่รู้ตาตุ๊กตา A E I U สีอะไรก็เลยสีเหลืองไปก่อนเพราะมัน เข้ากับชุดไง
อือฮึ
สีเหลืองก็สีสีส้มอยู่ตรงนี้ไงแต่มันเอาสีส้มไม่ได้
อืม อือฮึ
เปลี่ยนชุดไปโรงเรียนก่อน
อือฮึ
เราชอบไปโรงเรียนมาก เออชุดนี้แหละถูกแล้ว เรียกชุดนั้น แล้วก็วิ่งไปโรงเรียนเรา เราวิ่งถ้าเราไม่อยากวิ่งเราก็ปั่นจักรยานแต่แต่แต่เอวาขับรถไม่เป็นไง
อือฮึ
ปั่นปั่นปั่น ปั่นชนไปแกะ วิ่งปั่น
อ่ะปั่นไปไหนคะ
อ๋อปั่นไปโรงเรียนโรงเรียนอยู่ใกล้ รถกับชนรถมันชอบมาขับขับชนคนอื่น
ขี่จักรยานไม่ตรงทางเหรอเธอ
เอาขี่จักรยาน
เอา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 ขี่ดี
ปั่นปั่นปั่นไปนะคะทุกคน ปั่นจนถึงโรงเรียนอย่าชนคนด้วยนะ อันนี้คือเสียงแต่
ๆอ๋อเสียงแตรจักรยานเหรอ
ใช่โอ้เกือบชน
นึกว่าขายของออนไลน์
ใครของอะไร
กดกระดิ่งเมื่อกี้นึกว่าขายของออนไลน์
ไม่ได้ขาย
<laughs> จะ ซี เอฟ ซะหน่อย
ไม่ได้ขายของอะไร ไม่ผิดทาง
กระโปรงสั้นไปหรือเปล่าเธอ
เออกระโปรง
กระโปรงสั้นจืดๆเลยอ่ะ
เอาก็มันไม่มีกระโปรงยาวมานะ
แล้วนี่เธอไปโรงเรียนใช่ไหม
ใช่โรงเรียนอยู่เนี่ย
อ่ะไปดูสิ มีเพื่อนมาหรือยังเนี่ย
มีหมดแล้ว
โอ้โหลง อืม
เฮ้ยนี่ไงครู ชนครูเลย
แล้วไม่ต้องสวัสดีครูเหรอ
สวัสดี แต่ว่าว่าลืมเอากระเป๋ามา ลืมเอากระเป๋ามา ว่าแต่คุยลืมเอากระเป๋า เห็นไหมเพื่อนไม่ได้เอากระเป๋ามา
เพื่อนก็ไม่เอามาเหมือนกัน
เฮ้ยเพื่อนไม่ได้เอามาบางคนก็มาเอามานะเอวาเอวาแซงเพื่อนหมดเลย
อือฮึ
เอวารู้และวิชาแรกคือเรียนวิชาอะไร
วิชาอะไรคะ
วิชานี้ไง
วิชาอะไรเอ่ย
โอ๊ยชนชน
โอ้โหขึ้นไปอยู่บนโต๊ะเลย ร้ายกาจ
เอาเข้าไม่ได้ เออเรียบร้อย
นี่เรียนคอมพิวเตอร์เหรอ
ใช่เรียนคอมพิวเตอร์
โอ้โหแล้วนั่งหลังสุดคุณจะรู้เรื่องไหมเนี่ยทำไมคุณไม่นั่งข้างหน้าคะ
ข้างหน้าเต็มหมดเลย เหลือที่เดียว
อุ้ยไปนั่งข้างนั่งใกล้ผู้ชายสิเราต้องนั่งใกล้ผู้ชายเห็นเปล่า
ทำไมกด คุย
อืม มันต้องนั่งใกล้ผู้ชายสิ เพื่อนผู้ชายอ่ะเออ
ทำไม
นั่นไง
เพื่อนลอกอีวาอยู่เนี่ย
เออ
มัน ลอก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 ว่าทำอะไรอยู่
อือฮะ อือฮะ
มันมองเอวา
เหรอ
แต่คนอื่นไม่ได้มองกัน คนนี้ก็นั่ง
ถามสิว่าถามสิว่ามองทำไมเหรอ
ดูคนนี้ ดูคนนี้สิ นั่งคนเดียวเหมือนเราเลย
อืม
นี่นั่งคนเดียวไอ้ผมขาวคนนี้
อือฮึ
เออ อันนี้ก็นั่งคนเดียว
อือฮึ
ไม่เห็น อันนี้ อันนี้นั่งคู่กัน
อ่าฮะ
แต่ไม่ได้มองกัน
อืม
อันนี้ไม่ได้มองกันแต่ของเอวามองกัน
อืมแล้วไอ้วาไม่เห็นกดอะไรกับเขาเลย
เอวาเอวาไม่รู้มันกดยังไง
โอ้ย
เอวาเอวาครูยังไม่มาเอวายังไม่รู้ว่าให้ทำอะไร
เออ
เอวาก็รอครูมาก่อน
เอารอครูมาก่อน
คนไปเด้อเย้ เอวาแกล้งคนไง
แกล้งอะไรเพื่อน เฮ้ยทำไมเขาวิ่งกันเต็มไปหมดเลยอะ
เขาเขาจะไปฟ้องตำรวจ
ทำไมอะ
ก็เราทำผิดไง
เอาเมื่อกี้ไอ้วาแกล้งเขาเหรอเขาก็เลยฟ้องตำรวจเหรอ
ใช่ของตำรวจ เอวาเร็วก่อนแซงเพื่อนก่อน
แล้วแล้ว แล้วแล้วเราจะนี่คืออะไรเราจะหนี
ใช่เราจะหนีไง
หนีตำรวจมาจับเหรอ
เออเราไม่อยากเป็นตัวนี้แล้วเปลี่ยนหนูกลัวตำรวจมาจับ
ทำไม
เป็นเด็กดีกว่ากลัวตำรวจจับ
อ้าว นี่เราหนีความผิดปลอมตัวเป็นเด็กอีกเหรอ ตายแล้ว ทำไมขี้โกงอย่างนี้ล่ะ
อันนี้เพื่อนเรา
อือฮะ
สวัสดีเพื่อน
แล้วอย่างนี้เขาจะจับตัวเราได้ไหมไม่ได้แล้วเพราะว่าเราเราเป็นเด็กแล้วใช่ไหม
ใช่ เขาจำหน้าเราไม่ได้ไง
อ๋อ อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราไปแกล้งคนอื่นเขาอีกเราก็เปลี่ยนตัวอีกอะเหรอ
ใช่ เดี๋ยวแก้
ตายแล้ว
บอกเลยว่า ตัวเนี้ย มันโมโหอยู่
โมโหใคร
โมโหเราไง
ทำไมอ่ะ
ว่าโกรธเราไปทำมันไง
อ๋อเหรอ แล้วไอ้วาไปทำอะไรมันอ่ะ
ตอนแรกอะ เราอะเป็นตัวใหญ่ได้ด้วย
ไอ้วะไอ้ทำ
แล้วเป็นตัวใหญ่ได้ด้วยนะทุกคน เราต้องต้องเป็นตัวนั้นแหละ เป็นตัวใหญ่ได้ด้วยต้องใส่ชุดอะไรอะ อาริสอะไรอาริสเหรอ เออถูกต้องอาริสนั่นแหละ และจากนั้นก็วิ่ง ไปเล่นสไลเดอร์ต่อนะ นี่บอกอะไรฟังนะ มีเขาวงกตด้วย แต่เราอะแอบดูก่อนนะมันไปทางไหน แต่เรารู้แล้ว แต่ดูสิมันมีอะไร ถ้ามี โอ้ เอ้ยวาก็ไม่รู้เหมือนกันมาทำอะไรชกเขา
อ๋อไอ้เราไปชกเขาทำไมอ่ะ
เอาไอ้วาไอ้วาไม่รู้กดตรงไหน เออวาก็เล่นแบบนั้นแหละ
อ๋อก็หนูเผลอไปโดนไปโดน
ใช่ เราลงมาในเขาวงกตแล้ว
อันนี้เข้าเขาวงกตไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่ลงเอวาเอวา ใช้นี้ลงอ่ะ
อ๋อ แล้วนี่จะหาทางออกเจอไหมเนี่ย
เจอสิมันมันไม่มีทาง
มันไม่มีทางไปคืออะไรแล้วในนี้มันจะมีปีศาจเปล่าถ้าวิ่งวิ่งไปแล้วเจอปีศาจไล่อย่างงี้มีไหม
ไม่มี นี่ไง
อ๋อ
เจอทางออกแล้ว
อ๋อ
มันไม่มีอะไรเลย
คือวิ่งยังไงก็จะเจอทางออกใช่ไหม
เออเดี๋ยวบินให้ดู
อือฮึ
ไม่เห็นมีตัวอะไรเลย
อืม
ว่างเปล่าไม่มีอะไร ดูดูดูไม่มีอะไร
อืม
ดูดูดู
ถ้าเกิดเอวาหลงอยู่ในนี้เอวาก็จะบินออกมาได้
เออใช่มันมันมันก็เพราะว่าไอวามีเพราะว่ามันเป็นรูไง
อือฮึ
เฮ้ยวางไว้ตรงนี้ดีกว่าเอวากดผิดอีกแกจุกอีกแก
อือฮึ อือฮึ
เอวาต้องอยู่คนเดียวเพราะว่าเดี๋ยว
เออเอาระวังตกลงไปนะ
เอวาเอวาเอวาบินได้เลยนะ
อือฮึ
บอกเลยฟังนะ
อือฮึ
อันนี้คืออะไรถามก่อนเอวางงไหมมันไม่รู้มันคืออะไร เออ
ให้เราเดินหรือเปล่า
แต่มันเดินไปได้เหรอ
เดินไต่ไต่ไปหรือเปล่า
เนี่ย มันเดินไต่ได้เหรอ
น่าจะเป็นที่ฝึกอะไรสักอย่างหนึ่งเปล่าไหนลองเดินนี้เดินได้ไหม
กระโดดกระโดด กระโดดเข้าไปก่อนเออ
เงี้ยว
ได้ได้แล้ว
เห็นไหมเห็นไหมเดินได้อ่ะ หล่น
มันต้อง เฮ้ย เสียงโรงเรียนเปิดแล้ว
อืม เหรอ
กำลัง สู้ๆกระโดด
อืม อืม
มันต้องกระโดด
อือหือ
กระโดด
อืม
มันแค่นี้นะมันไม่มีอะไรหรอก
อือหือ
ดูนะไต่มาตรงนี้ แล้วก็ถึงทางนี้แล้วเราก็
อือหือ
กระโดด
อืม อือหือ
เอวามันลงตรงนี้
อืม
จะได้ปลอดภัยไงจะ นี่
อือหือ
เรามีแค่นั้น
อืม
เอวาแอบดู
อืม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อือหือ
เอวาจะรอมันอยู่ตรงนี้แล้วว่าก็จะไต่อันนี้ไม่ดีนะห้ามทำแบบนี้ของจริงอ่ะ
อือหือ นั่นเหรอ
เอวา
เฮ้ยเด็กคนนี้มาอีกแล้วเด็กคนนี้ได้โกรธด้วย
ให้ตามมา
โกรธอีกแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรมันตามเอวามาอยู่แล้ว
อือหือ
ให้จับมือกัน
อือหือ
จับมือกัน
จับมือกันวิ่งไปเหรอ
เอ๊ะ เป็นเด็กคู่แฝดนั่น เอวาจะพาไปบ้านเอง
เหรอพาผู้ชายเข้าบ้านเลยเหรอเธอ
ใช่แต่ว่าไม่รู้บ้านเขาไม่อ่ะแต่ตอนแรกอ่ะที่ว่ามาตอนแรกอ่ะเด็กผู้ชายเล่นคนเดียวแล้วเด็กผู้หญิงค่อยมาทีหลัง ก็ไปอย่างนี้นะ
อ๋อ เออ แต่เด็กผู้ชายคนนี้กำลังตามเอวาอยู่นะดูดิวิ่งตามใหญ่เลย แต่เหมือนโกรธด้วยเหรอ
กดไง
โกรธทำไมอ่ะ
ก็รู้อยู่ก็กด
อือหือ
ว่าบินโฉบ
บินหนีเหรอ
แต่ความจริงผู้ชายใช้อาวุธด้วยนะ
อือหือ
แต่ผู้หญิงใช้กระทาแต่ผู้ชายใช้ ไอ้สปริงเลยที่มันเป็นสปริงแล้วดีดลูกบอลน่ะ
อือหือ
มันคืออะไรบอกก็ไม่รู้
อือหือ
ก็ไม่รู้อะ เอ็มให้เขาตามเรามา
อืม
ฟิว
โอ้ ไปเร็วมากเลย
ฟิว
อืม
ฟิวฟิว เด็กอยู่นู่น
อือหือ ดูสิไปแล้วไปแล้ว แสดงว่าวิ่งตามมาผู้ชายวิ่งตามมาอยู่ ใช่ป่ะ
แอบไป
นี่ไปแอบอยู่
ใช่
ไหนดูดิผู้ชายตามมาเปล่าตามมาด้วย
อุ้ย
ตามมามันแอบอะไร
รู้ รู้ได้ไงว่าอยู่ในตู้เย็น
<laughs>
แล้วผู้ชายรู้ได้ไง
ก็นั่นไงรู้ได้ไงเนี่ย
หรือว่ามันสะกดตามรอย
เอ็มมาสู้คุณครู
สะกดรอยตาม
หรือว่าเป็นผี หรือว่าเป็นผีมันตามเรามา
อืม
เอ็มมาสู้คุณครูอยู่
ผู้ชาย
เนี่ย เอ็มเอ็มมาพยายามจะสู้คุณครู
อ่ะครับครับ
แม่ว่าเป็นเด็กผู้ชายละ เป็นเด็กผู้ชาย
ถ้าพอพอไอวาเป็นเด็กผู้ชายไอเด็กคนนี้ก็จะเป็นเด็กผู้หญิงใช่ไหม
แล้วมันก็โกรธ
คุณครูตายแล้ว
มันทำร้ายวะ มันชก กดผิดอีกแล้วเป็นแบบ
เปลี่ยนตัว
เป็นแมว เป็นแมวเลย เห็นไหมแม่ว่าบอกแม่มีพลังไฟ แม่มีพลังไฟ
ฮะ
แม่มีพลังไฟ
เอาแม่มีพลังไฟอ๋อพ่นไฟได้เหรอ
ใช่แม่มีพลังไฟ เอวาแอบทำร้ายคน ไปหาคนก่อน เขาพ่นไฟตาย
โอ้ย เอวานี่เท่ากับว่าเอวาไปทำร้ายคนอื่นเขาใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้โห มันหมีหรือแมวเนี่ยตัวเนี้ย
คนนี้ตายแล้ว ไฟมัน
แล้วไปพ่นไฟเนี่ยเขาวิ่งหนีกันใหญ่เลยเปล่าเนี่ย เฮ้ย เสียงผู้หญิงร้องเต็มไปหมดเลยเอวาทำร้ายชาวบ้านเขา
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยมีคนมาตีด้วยเห็นป่ะ
มีคนมาช่วย
หมีหมีก็โดนเผาไปด้วย
น้องหมี ตายหมดอันนี้คือพวกเรานะหมี
โอ้ยโดนเผาไหม้น่าสงสารจัง เอวาไปเผาเขาทำไมเนี่ย
ไม่หยุด โอ้ยเราไม่หยุด มันทำไรเราก็ไม่หยุด ก็พ่นอ่ะพ่นเข้าไปอีก พ่นเข้าไปอีก พ่น
น่าสงสารจัง
แล้วเราก็จะเป็นตัวแทน ฆ่าหมีให้หมดเลย หมีหนีกันหมดแล้ว หนีกันหมดแล้ว ตามเรามานะ อย่าให้
เอาหมีหมี
ฆ่าหมี
หมีในน้ำหรือเปล่าเนี่ย
หมีฆ่าแม่ฆ่าแม่ไปตาย วนวิ่งเร็วเถอะ ฆ่าหมีฆ่าหมีสีน้ำตาลตายแล้ว เราจะเป็น ว่าตามพวกหมีหมี เพราะหมีมัน สีชมพูรอด เฮ้ยมีหมีกดดันด้วย ดูบยาดูบยา ความจริงว่าเป็นคนแสดงลงอ่ะ ความจริงว่าเป็นคนแสดงลงอ่ะ
แสดงโรงหนังคืออะไรเป็นเป็นนักแสดงละคร
เออเอวาเอาพวกหนี เอาพวกหนีมาแสดง
อ๋อ
เอาคนนี้ตายด้วยโอ้ยรถชน
<laughs> ก็ชนตายแล้วหมี
ไม่ใช่ตายแล้วแมว
อ๋อแมว ทำไมแม่ดูแล้วมันคิดว่าเป็นหมีสีน้ำตาล
อืม
แล้วว่าจะไปเผาเขาทำไมเนี่ย
จะเผาให้ตายไง เอวชอบให้คน ดูดูดูพวก พวกพวกฉันจะไม่ทำลายเธอฮ่า ฉันแกล้งเธอตลอด
เนอะ หมีไฟลุก หมีไฟไหม้
โอ้ยตำรวจมาแล้ว นี่
เนี่ยจะโดนจะโดนตำรวจยิงแล้วเนี่ยใช่ไหมเปลี่ยนตัวอีกแล้วใช่ไหม แอบตำรวจในการเปลี่ยนตัว ตายละ ชั่วร้ายมาก
เอวได้เสียงแล้ว
เว้ย หมีมันมาดันมันจำได้ปะเนี่ยเอวาว่าเอวาเป็นผู้ร้ายอ่ะ
มันจะเวว่าไม่ได้เป็น เฮ้ยรถทุกคนนะ
แบล็คแพนเทอร์วิ่งหาเคฟ
ไม่ใช่แบกกันค่ะเฮ้ยรถจับชน
แล้วไอ้วาก็จะไปจัดการเขาเหรอ
วันนี้คือเอวา เห็นไหมมันมันบอกว่า
คนไหน
อันเนี้ยถ้ามันเป็นแบบเนี้ยแสดงว่าคนไหนตาย
เดี๋ยวเหรอไปจัดการผู้ชายสิผู้ชายมันทำร้ายเอวาใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ไม่ทุบผู้ชายคนนั้นล่ะ
ไม่ชุบหรอก ว่าที่ถ้าเป็นผู้หญิงนานๆแล้วโดนชุบที่ไหนนะมันจะ
ทำไมล่ะ
เออเออชุบไปกัน ชุบมันไม่ได้มัน ออกไป
ชกใครไม่ได้
เอ้ยมาทะเลาะกัน
เอ้ ย มาถึงตายเลยเหรอ
ใช่มาถึงสลบเลย
อืม
เอวาเป็นที่โมโหนี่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 โอ้โห
จัดการมันเลยโอ้โห โอ้โหถีบมันเออเออเร็วเร็ว
เอ้ ยเอาดิเอาดิ
เร็วโอ้โหใกล้จะหมดแรงก่อนเออเออโอ้ยเย่มันตายแล้วไปเลย
อ่า เย่เย่เย่อ่ะ
ไปแล้วมันตายแล้วเร็ว ฆ่ามันแล้วหนีไปแล้วใช่ไหมเพราะว่ามันฆ่าไอวาไปฆ่าไอวาตัว
เฮ้ยเคฟ
ไป
เคฟเคฟไปไหนตามเคฟไปก่อน โอ้ยเคฟไปโรงเรียนเฉย อันนี้ไม่ใช่อัน
ไม่หลบเหรอเดี๋ยวรถวิ่งมาชนนะ
ไม่ดบหรอกถ้าถ้ามีรถเดี๋ยวมันจะปีนเลย
แต่ว่าจะเห็นทันเหรอรถมันวิ่งมาเร็วนะ
เออ ถ่ายแกะ มันชอบมาเบลเบลเบล มันมันมองไม่เห็น ดูดูดู เดี๋ยวจะหา อันนี้บอกว่าเอวาตายแล้วอันนี้คือเอวาอันนี้คือแมว
เอวาจอมโหดนี่นา
แอมจอมโหดมาก พลังเยอะมาก
ป้อนคนก่อน เอ้าหาคนนี้ไม่อยู่
อือฮะ
บ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่ เด็ก ตัวอะไรเนี่ย โอ้นี่ตัวอะไรแม่
ไหนอะ
เนี่ยไอ้เด้งถึงนี่
<laughs> ตัวเด้งดึงสีเขียวตัวอะไรไม่รู้อะ
เออ เป็นเมล็ดต้นไม้ค่ะ ฉันเป็น
นี่แหละ เป็นยังไงมันหายไปอยู่ใต้โต๊ะ โดนหรอกเราก็โดนมันหรอก
ให้มันหายไปอยู่ใต้โต๊ะ เอวา
แล้วทำไมเราต้องไปทำร้ายเขาด้วยเนี่ย
เอาก็เอวา
เราเป็นอันธพาลหรือเปล่า
เอวาจะต่อสู้กับเขานี่นี่
น่ะโอ้ยอยู่ก็ไปชกผู้หญิงได้ไง
นี่เขาไปชอ
อ๋อเขาวิ่งหนีไปแล้ว
เอวาก็แอบเปลี่ยนตัวนะ นี่เสร็จแล้ว
เขายิงใครอ่ะ
โอ้เด็ก
เอวาไปทำร้ายเขาได้ไง
เออเอวาจะไปช่วยเด็กผู้หญิง
ไหน
นี่ไงมันต่อสู้กันอยู่ในบ้านหลังนี้แหละ
รอเห็นได้ไง
เออก็มัน
ตายแล้วน่ะมีคนตายแล้วมั้ง
ใครตายนะ
อ้าวเอวาตายเองเลย
ก็พลังมันเยอะอะ
เอวากดที่โรงเรียนเพราะว่าเอทามอะอยู่ที่โรง
ใช่ไหม ตายเลยอ่าโอเค